มือขวาชี้ลงเราจะเห็นว่ามือพระศาสดารูปปั้นมือขวาชี้ลง ให้มีสติตั้งมั่นอย่าหวั่นไหวก้าวต่อไปนะ พระองค์ก้าวซ้ายยกขาขวา ก้าวต่อไปอย่าหวั่นไหวอย่าถอยหลัง พระองค์ให้ก้าวไปข้างหน้ามีสติตั้งมั่นไว้มือขวาชี้ลงดิน ชี้ลงพื้นปฐพี จะไปอยู่ที่ใดที่ไหนอย่าหวั่นไหวกับคำสรรเสริญนินทา อย่าเอาจิตลงต่ำ ให้ยกจิตมาไว้ในปัจจุบันมองไปข้างหน้า เอานิพพานมาเป็นที่พึ่ง เอานิพพานมาไว้ในใจ จิตมันจะได้ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ไม่ตามกระแสโลกเขา กระแสโลกเขาก็มองเป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง นั่นผีเฮี้ยนผีดุผีด่าผีว่า ผีมาหลอกมาหลอน ผีของเราเนี่ยผีอะไร ผีทิฏฐิมานะนี่น่ากลัวผีโลภโกรธหลงน่ากลัว ผีทะเยอทะยานอยากน่ากลัว ผีทิฏฐิมานะผี ริษยาอิจฉาผีมุ่งร้ายทำลายกัน มุ่งประหัตประหารด้วยสัตตาอาวุธ นั่น มันพุ่งเป้าไปทางนี้อกุศลมันลงนรกนะโยม มันลงนรก ถ้าพุ่งไปข้างหน้าด้วยจิตว่างจิตว่างจิตผู้รู้ผู้ตื่น มันละ ทิฏฐิมานะลงมันว่าง สว่างไสวไปหมด ถ้าเรามองขึ้นท้องฟ้าเราจะว่างไปหมด เรามาอยู่ยอดเขาเราจะมองลงข้างล่างมันว่างไปหมด มันยืนอยู่กับความว่างโยมนั่งอยู่กับความว่างว่างที่ไหน ว่างที่ใจของเราเนี่ย ว่างในจิตของเราเนี่ย ว่างด้วยสติสัมปชัญญะ ที่รู้อยู่ เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ฟังอยู่แต่มันเป็นสิ่งที่รู้ที่เห็นเท่านั้น ไม่ได้เห็นแล้วเป็นอัตตา ไม่ได้เห็นด้วยทิฏฐิมานะ ไม่ได้เห็นที่ความอยากแต่เห็นด้วยสติสัมปชัญญะ ที่รู้ตัวอยู่เสมอว่านั่นเรานั่นเขาไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันตัดกระแสอย่างนี้โยม มันเป็นธรรมโลกุตระธรรม โลกุตระโลก พรหมวิหารธรรมทำให้เราเกิดกุศล เราไม่เพ่งโทษ ไม่ว่ากล่าว ไม่โทษใคร ถ้าเห็นผิดเราก็โทษใจเราผิด อย่าไปโทษสิ่งอื่น นอกเหนือสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน สอนให้ละทิฏฐิ สอนให้ละอัตตาตัวตนมันจะได้เป็นอนัตตา